สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีจ้ะคุณแมวสาว
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง SpringNews ช่อง สิบเก้า นะคะ คุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ค่ะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ วันนี้มาถึงวันพุธนะคะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
นะจ๊ะมาสองวันแล้วนะจ๊ะ
อืม มีอะไรพิเศษยังไงหรือช่วงนี้จะอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดี
เพราะมีความสุข
คนอื่นมีความสุข
เออ
เห็นคนอื่นมีความสุขเขาตกลงกันได้
ค่ะ
เขารวมชอมกันได้
เขาลงตัวกันละ
เขาลงตัวกันได้เราก็มีความสุขตามกับเขาไปด้วย
ยินดีปรีดาไปด้วย
ครับเห็นคนมีความสุขคุณจะไม่สุขตามเขาไปได้อย่างไรแต่เป็นสุขของเขาไม่ใช่สุขของเรานะ
อืม ค่ะ อ้าวเหรอ
เราแค่ปิติตามไปด้วย
ค่ะ
เขาจบกันได้
ค่ะ ดีงามค่ะ
จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ
อืม
เรานำเสนอในรายการอย่างน้อยๆก็สองครั้งใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
เราบอกว่าสายการบินนกแอร์
อืม
กำลังถูกตั้งคำถามใกล้ถึงจุดเปลี่ยนหรือจุดจบ
อืม แต่ดูเหมือนจะมีข่าวดีนะ
คำตอบก็คือสถานการณ์ของสายการบินนกแอร์ปัจจุบัน
ค่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนก็จบ
อืม
ถ้าไม่อยากจบก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เขาเลือกแบบหลังค่ะ
เพราะอะไรทราบไหมครับ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขาดทุน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขาดทุน เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้าน
อือหือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน
ค่ะ
เอ่อ เก้าสิบห้า ล้าน
ค่ะ
สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เงินทุนที่ผู้ถือหุ้นใส่เข้าไป หกร้อยยี่สิบห้า
อืม
ล้านบาท
ค่ะ
มันเหลือแค่ สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
อืม แสดงว่าขาดทุน
ขาดทุนต่อเนื่องหลายปีไอ้ยอดขาดทุนที่ต่อเนื่องหลายปีมันก็ไปหักเงินทุนที่ผู้ถือหุ้นใส่เข้าไป
ค่ะ อืม
ล่าสุดมันเหลือแค่ สองร้อยสามสิบแปด ล้านจาก หกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
อืม
หกสิบ ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่ทำอะไร
จบแน่
ขาดทุนจนหมดทุนแน่ๆว่ากันที่จริง
เออ หมดทุนแล้วมีหนี้ด้วยนะ
ขณะนี้ขณะนี้มีนาคมสัญญาณมาแล้วนะ
ค่ะ
สภาพคล่อง
ค่ะ
เงินสดหมุนเวียนตั้งแต่เดือนมีนาคมเริ่มที่จะมีการดึงค่าเช่าดึงการจ่ายค่าเช่าเครื่องบิน
นกแอร์เหรอคะ อืม อืม
ซึ่งต้องจ่ายเดือนละประมาณเกือบเกือบสามร้อยล้านบาท
หมายถึงไม่
ต้องเริ่มดึงการจ่ายค่าเช่าเครื่องบินแล้วนะ
ไม่มีจ่ายเหรอคะ ดึงไว้คือไม่มีจ่ายเหรอคะอ๋อ
เงินยังพอเหลือเงินสดยังพอเหลือแต่ว่ามันต้องเก็บเบียดเกษียณ
อ๋อค่ะ
อะไรดึงได้ดึง
นี่เดี๋ยวพนักงานเขาตกใจกันหมดนะเนี่ย
เงินเดือนไม่ดึงฮะ
<laughs> อ๋อเงินเดือนไม่ดึงนะ
เงินเดือนจ่ายเป็นปกติครับอย่าไปกังวลฮะเป็นเรื่องของการบริหารเงินสดในมือ
อ๋อค่ะอ่า เดี๋ยวพนักงานตกใจนะ อืม
มันเป็นสัญญาณมันต้องเพิ่มทุน
ค่ะ
แต่การเพิ่มทุนนั้นน่ะนะครับ มันไม่ใช่คำตอบเดียวอะ
อืม มันไม่พอว่างั้นเถอะ
ใกล้ถึงจุดเปลี่ยน หรือจุดจบไม่อยากจบก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนก็จบ
ค่ะ
ในที่สุด ในที่สุดนะครับในที่สุดนะครับ ก็ถึงช็อตสำคัญ
อืม ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนยิ่งขึ้น
ล่าสุด ประเมินสถานการณ์นกแอร์ต้องเพิ่มทุนจดทะเบียนในขั้นต้น อีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
อืม
จากเดิมหกร้อยยี่สิบห้าล้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ หกร้อยยี่สิบห้า ล้านค่ะ
จะต้องเพิ่มทุนในเบื้องต้นอีกไม่ต่ำกว่า
ทุนประเดิมเบื้องต้น
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ค่ะ
แค่เบื้องต้นนะ
เบื้องต้นหมายถึงว่าประเมินแค่เบื้องต้นอาจจะไม่พอ
ใช่ครับมันไม่พออยู่แล้วแต่ช็อตแรก
อ๋อ หามาก่อนพัน
เติมเข้าไปก่อนเงินสดๆใส่เข้าไปใส่เข้าไปก่อน หนึ่งพันห้าร้อยล้านบาท
เอามาก่อนละกัน ให้มันเกิดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจจะได้มีรายได้เข้ามา
ทีนี้ทีนี้ก็อย่างที่กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับคุณแมวสาวครับ
ค่ะ
เงินไม่ใช่คำตอบเดียว
อืม
ดังนั้นดังนั้นเดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะฮะดังนั้นดังนั้นในที่สุด การบินไทยก็ยื่นคำขาด
ค่ะ
ก็ยื่นคำขาด นกแอร์ต้องเพิ่มทุนอีกอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
อืม
การบินไทยยินดีที่จะเพิ่มทุนตามสัดส่วนหุ้น
อ่า
ถือหุ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยินดีที่จะเอาเงินของการบินไทยใส่เข้าไปอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทในเบื้องต้น
ค่ะ ใช่ค่ะบอร์ดบอร์ดรับทราบ
ซึ่งไม่ใช่ว่าจะพอนะ
บอร์ดรับทราบแล้วด้วยเรื่องนี้ บอร์ดบินไทย
แต่คำขาดของการบินไทยก็คือ นกแอร์ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนอะไรคะ
ต้องเปลี่ยน ซี อี โอ
อ๋อ พาที คุณพาทีสารสิน
ได้ข่าวว่าคุณพาทีสารสินจะยื่นใบลาออกจาก ซี อี โอ นกแอร์ก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายนประเดี๋ยวจะย้อนนะฮะทำไมต้องก่อน
อืม
สิบเก้าเมษายนนะครับ
อ่าใช่ มันมีนัยยะนะ มีนัยยะนะ
มีนัยยะนะ
มีนัยยะเกี่ยวกับเรื่องเพิ่ม เพิ่มทุนด้วยนะ
เก่าไปก็คือพาทีสารสินแล้วใหม่มาจะเป็นใคร
เออ เต็งแล้วเหรอ
ซีอี โอ คนใหม่
เออ ซี อีโอนกแอร์
แหล่งข่าวกล่าวว่าซี
อืม
อี โอ คนใหม่ของนกแอร์จะชื่อ
คุณวิสิตตันติสุนทร อันนี้เป็นแหล่งข่าวกล่าวว่าณปัจจุบัน
คุณอ๋องคุณอ๋องชื่อเล่นว่าอ๋อง
เออ
จริงๆคุณชื่อนี้ไหมครับคุณอ๋องวิสิตตันติสุนทรอดีตเลขาธิการกองทุนกบข
อืม ค่ะ
จำได้ใช่ไหมฮะกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ค่ะ บำนาญข้าราชการค่ะ กบข.
คุณอ๋องวิสิตเนี่ยไป
ค่ะ
ยื่นใบสมัครดีๆการบินไทย
อืม
ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หรอก
อืม
คุณอ๋องก็รู้ตัว
อืม
เพราะตอนยื่นใบสมัคร หลังจากนั้นมีโอกาสได้ไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในรัฐบาล
อืม
ก็ไปบอกกล่าวเรื่องไปยื่นใบสมัครดีๆการบินไทย
ค่ะ
ผู้ใหญ่คนนั้น ย้อนถามคุณอ๋องวิสิตว่า คุณไปยื่นใบสมัครทำไม
อ้าว
ผู้ใหญ่ย้อนถามว่าคุณไปสมัครทำไม
อืม
แปลว่าผู้ใหญ่มีคนอยู่ในใจ
อืม
แล้วสรรหาทำบ้าอะไรไอ้ช่างเถอะอยากได้ใครก็ตั้งไปเลย
อืม ไม่ได้ เขามีขั้นตอน ต้องทำขั้นตอนพิธีกรรมหน่อย
มันต้องมันมัน
สรรหา
มันต้องมีจริตจะก้าน
เขาเรียกว่าเป็นขั้นตอน
จิโกแถวบ้านผมแถวบ้านผมก็เรียกว่าดัดจริตต้องมีลีลาดัดจริตเล็กน้อยจะเอาใครก็ไม่เอากันตรงๆนะฮะตั้งไปเลยกล้าๆหน่อย
อืม ไม่ได้
ต้องสร้างกระบวนการสรรหาแบบหลอกๆกันไปแต่ช่างมันเถอะ
เออแสดงวิสัยทัศน์อะไร โอ้ยยังมีอีกหลาย process
นี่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 ผมจะรู้มากไปแล้วคุณอ๋องก็เดินก้มหน้ากลับบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรไม่เอาละดีๆการบินไทยเพราะรู้ยังไงก็ไม่ได้ก็เขาไม่เอา
อืม ค่ะ ถอดใจละ
แต่ ผู้หลักผู้ใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณอ๋องก็เลยสะกิดกันเล็กๆงั้นก็มาเป็น
อืม
อย่าเป็นเลยดีๆการบินไทยมาเป็น
อืม
ซี อี โอ นกแอร์ดีกว่ามาช่วยกันกู้วิกฤตนกแอร์
อืม ไม่ต้องสรรหาเหรอคะ
จะไปรู้เหรอ
<laughs> ไม่ต้องสรรหาเหรอคะ
อ่ะทำไมต้องสิบเก้าเมษายนทำไมพาทีต้องลาออกก่อนสิบเก้าเมษายน
ก็สิบเก้า เมษายนเขาจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนกแอร์
ประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่
ใช่ที่สำคัญเนี่ยเขาจะไปขอเพิ่มทุน แล้วก็นกแอร์จะต้องเสนอแผนปฏิรูปที่ให้ผู้ถือหุ้นเห็นด้วยว่าจะนำไปสู่อนาคตที่สดใส
สิบเก้า เมษายนประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นประจำปีของนกแอร์จะมีวาระว่าด้วยเรื่องของการทำแผนฟื้นฟู
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ขอเพิ่มทุน
วาระว่าด้วยเรื่องของการจะเพิ่มทุน
ใช่ต้องแจ้งผู้ถือหุ้นขอผู้ถือหุ้น
หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด เมษายนจะมีการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นของการบินไทย
ใช่แล้วนะคะ
การจะเพิ่มทุนเติมทุนเข้าไปในนกแอร์การบินไทยจะต้องผ่านที่ประชุมใหญ่ของผู้ถือหุ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ผ่านบอร์ดมาแล้วเมื่อเดือนกุมภาก็ต้องไปเข้าผู้ถือหุ้นเดือน
ถ้า
เมษา
พาทีไม่ลาออกก่อน สิบเก้า
ดิวล้ม
ถ้า สิบเก้า เมษายนไม่มีความชัดเจน ยี่สิบเอ็ด ก็จะไม่มีการเพิ่มทุนจากการบินไทยชัดเจนไหม
อืม ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ ก็จับตาวันที่สิบเก้าก่อนแต่เขาลงตัวแล้วนี่
จบ จบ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  จบจบ
ใช่ไหมคะ คุณพาทีคะ
ไปกันที่เรื่องของคนคิดใหญ่ๆกันสักนิดหนึ่งไหม
อืม ค่ะ
ไปกันที่เรื่องของคนคิดใหญ่ๆกันสักนิดหนึ่งไหม
อืม
คนที่คิดใหญ่ๆในที่นี้ไม่มีใครเกิน รัฐมนตรีน้อง
อ๋อ รัฐมนตรีกอบการ
วัฒนวรางกูล
ใช่แล้วนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราพูดมาหลายครั้ง
เชื่อไหมครับ วิชั่นของคุณกอบการในเรื่องของการที่จะใช้กีฬา ไปกระตุ้นหรือส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยโอ้ไปใหญ่และไปไกลพอสมควรนะ
อืม มองไกล
คุณกอบการวัฒนวรางกูลคิดใหญ่ จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระดับโลกสองรายการใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
อืม
รายการที่หนึ่ง
ค่ะ
รายการที่หนึ่งรัฐมนตรีน้องของกระผมของนายกลุงตู่ มีแนวคิด เสนอตัว เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกที่เรียกว่า
ค่ะ
MotoGP
ค่ะ
ของงบอุดหนุนในการจัดการแข่งรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก MotoGP จากรัฐบาลทั้งสิ้นสามร้อยล้านบาท
ค่ะ สามปีนะคะ ปีละหนึ่งร้อยล้านนะคะ
อือหือไม่แค่นั้นนะ
อืม
วิชั่นของรัฐมนตรีกอบการยังไปไกลกว่านั้นอีก
อืม
คิดที่จะเสนอรัฐบาลให้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดแข่งกอล์ฟระดับโลก
พี จี เอ ทัวร์แมตช์นี้ก็แมตช์ดังแมตช์ใหญ่ค่ะ
ประเด็นก็คือครั้งนี้เที่ยวนี้ คุณกอบการจะของบอุดหนุนจากรัฐบาลอีกเท่าไหร่
กอล์ฟใช่ไหมสำหรับกอล์ฟระดับโลก
สามร้อยล้านไปละ MotoGP
อืม
พี จี เอ ทัวร์รัฐมนตรีน้องเนี่ยจะของงบอุดหนุนจากรัฐบาลอีกเท่าไหร่
รอดูกันต่อไป
ใครได้ประโยชน์ โอเคว่ากันไปประมาณนั้น
อืม ค่ะ
โอ้ไอ้ใครได้ประโยชน์ผมขอถอนคำพูดนะนะ
อืม
ทีนี้กลับไปที่ MotoGP
ค่ะ
จำได้ไหมครับรายการของเราพูดมาโดยตลอด
อย่างน้อยสามครั้งอะ
ชี้ประเด็นมาโดยตลอดนะฮะสามครั้งด้วยกันบอกว่า
อย่างน้อยสามครั้ง อืม
รัฐมนตรีน้องกระทรวงท่องเที่ยวเขาเอาจริงๆนะ
ค่ะ
เขาจะเสนอรัฐบาลให้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดแข่ง MotoGP
ค่ะ
สนามที่ใช้แข่งก็คือสนามช้างเซอร์กิตนี่แหละ
International Circuit บุรีรัมย์
ครับนะครับ
ของเสี่ยเนวิน
และในที่สุดนะนะ
ผ่านฉลุย
ไอ้เรื่อง MotoGP ก็ผ่านที่ประชุมรัฐมนตรีจนได้เมื่อวาน
อืม ใช่ค่ะ ผ่านครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ อนุมัติงบ สามร้อย ล้านเนี่ยแหละค่ะ ในการสนับสนุน
ดูกันตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะดูกันตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ข้อมูลที่นำเสนอในที่ประชุมรัฐมนตรีเมื่อวานบอกว่าในการ ที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดแข่ง MotoGP ที่สนามของคุณเนวินชิดชอบที่บุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้เงินในการจัดทั้งสิ้นปีละ
ต่อปีนะ
สามร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทปีละนะ
ใช่ค่ะ
ตามข้อมูลที่แถลงจาก ทำเนียบนะหลังการประชุมครม.นะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์เสียปีละสองร้อยล้านบาท
อืม อืม
ค่าลิขสิทธิ์สองร้อยล้านบาทต่อปีนั้นนะครับรัฐบาลจะช่วยจ่าย หนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
และจะมีการหาเอกชนเข้ามาร่วม จ่ายค่าลิขสิทธิ์อีกสองร้อยล้านบาท
อืม
นี่ต่อปีนะ
ต่อปีค่ะ
นี่ต่อปีนะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ในการเซ็นซื้อลิขสิทธิ์ เป็นเจ้าภาพจัดแข่ง MotoGP ต้องเซ็นครั้งละสามปี
ใช่แล้ว
หมายความว่ารัฐบาลเมื่อวานโดยมติคณะรัฐมนตรี จะควักเงินของสังคมสามร้อยล้านบาท ให้กระทรวงท่องเที่ยว สมทบทุนเป็นค่าลิขสิทธิ์ในการจัดแข่ง MotoGP
ค่ะ
ที่เหลือเอกชนครับจะหาเอกชนมาช่วยจ่าย
ใช่แล้วนะคะ สามปีก็ปี หกหนึ่งถึงหกสามเนี่ยค่ะ
คุณแมวสาว
ค่ะ
มันมีรายละเอียดของ ของของของโครงการเยอะมากและผมก็มีหลายคำถามสังคมก็มีหลายคำถาม
อืม
ดูเหมือนการท่องเที่ยวเอ่อ กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาเนี่ยเขาปิดประตูตีแมว
อืม
เขาพูดฝ่ายเดียวไม่ให้นักข่าวซักเลยนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยอยากซักมากเขาไม่ยอมให้ซัก
อืม เราตั้งคำถามผ่านไปแล้วกันเผื่อมีคำตอบ
โอเคจบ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 โอเคพอละพอละ
อ่ะ
เบรกกันนิดนึง
ค่ะ ช่วงหน้า
ช่วงหน้า
ค่ะงั้นช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ